สะเทือนประเทศจีนเวยป๋อ 120 ล้านวิว ลิซ่า-หลิวอี้เฟย สองไอคอนระดับโลกเฉิดฉายเคียงข้างกัน เมื่อน้องลิซ่าและหลิวอี้เฟยสองสาวไอคอนระดับโลก โชว์ความเปล่งประกายร่วมเฟรมกันในงานดินเนอร์สุดหรู ของแบรนด์เครื่องประดับระดับ high-end Bulgari High Exhibition ณ เมืองทามิโอนาประเทศอิตาลี เมื่อค่ำคืนวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา ตามเวลาในท้องถิ่น ซึ่งก็กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มเวยป๋อของจีน โดยมียอดผู้เข้าชมสูงกว่า 120 ล้านวิว ภายในเวลาอันรวดเร็วค่ะ โดยภายในงานหลิวอี้เฟย นักแสดงชื่อดังแนวหน้าของจีน ปรากฏตัวในชุดเดรสยาวเกาะอกสีทองสุดหรู จับคู่กับเครื่องประดับแชมเปญจากคอลเลกชันโพลีโครมาของบูการี ดีไซน์ที่เปล่งประกายจากเพชรเจียระไนประณีตส่งให้เธอดูสง่างามหรูหรา และทรงพลัง ผมที่รวบตึงเป็นหางม้า เผยเห็นถึงช่วงไหล่และต้นแขนที่ฟิตกระชับ แสดงให้เห็นถึงรูปร่างที่สวยงาม ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โดยผ่านการออกกำลังกาย ขณะที่น้องลิซ่าศิลปินสาวชาวไทยไอคอนระดับโลก ก็ปรากฏตัวในลุคโมเดิร์น สวยสะกดทุกสายตาใน Total Look ชุดกระโปรงไหล่ปาดสี two-tone จากแบรนด์พริคอจาบูเทียน match ด้วยจิวเวลรี่ชั้นสูงจากบูการีสร้อยคอบูการี High Jewelry รุ่น Serpenti Sunburst ของคอลเลกชัน Polychroma ที่ประดับด้วยเพชรสีเหลือง ระดับ Fancy Intense Yellow 5 เม็ดซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มเพชรหายากโดยจะพบได้เพียง 1 เม็ดจากการค้นหามากกว่า 210,000 เม็ดค่ะ ซึ่งลุคนี้ก็ทำให้น้องลิซ่าสวยเลอค่าดุจเจ้าหญิงเลยทีเดียว และจากการปรากฏตัวของทั้งน้องลิซ่าและหลิวอี้เฟยต่างก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะช่วงที่หลิวอี้เฟยถ่ายภาพหมู่กับผู้บริหารแบรนด์บูการี พร้อมกับท่าทางที่เล่นน่ารักที่ทำเอาหลายๆ คนเอ็นดู ขณะที่น้องลิซ่าเองก็ฉายเสน่ห์แบบราชินี สวยงามเฉิดฉายในแบบฉบับของไอคอนระดับโลก และหนึ่งในช็อตที่กลายเป็นไวรัลและถูกพูดถึงมากที่สุดคือภาพของน้องลิซ่าและหลิวอี้เฟยถ่ายรูปร่วมกันอย่างสง่างาม ความงามในแบบเฉพาะตัวของทั้งสอง ต่างเสริมกันและกันอย่างลงตัว โดยไม่มีใครกลบใครทำเอาแฟนๆทั้งสองฝั่งพากันชื่นชมทั้งคู่แบบไม่มีใครน้อยหน้า สร้างบรรยากาศชื่นมื่นแม้จะมีบางเสียงพยายามเปรียบเทียบ ซึ่งกระแสตอบรับก็ท่วมท้นในจีน แสดงให้เห็นถึงพลังของทั้งสองไอคอนหญิงระดับโลก โดยกลายเป็นไวรัลบนเวยป๋อซึ่งมียอดวิวทะลุ 120 ล้านวิว ภายในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งก็เป็นการยืนยันอีกครั้งว่าทุกย่างก้าวของพวกเธอล้วนมีอิทธิพลต่อทั้งวงการแฟชั่นและบันเทิงโลกค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ